เป็นภาพช้าครับ ย้อนดูความทรงจำในยกที่ผ่านมาเนี่ยครับจังหวะที่ไตรเทพครับ ตัดล่างนะครับ เอาทางด้านของเพชรธงชัยครับ ลงไปกองกับพื้นเวทีแล้วหลัง
อ่ะสวัสดีครับเป็นลูกชายเป็นยังไงบ้างครับไฟล์นี้
ครับ วันนี้ก็ทำเต็มที่ครับ
อืมถือว่าแก้เกมมาดีนะเอาฟัน
เพื่อทุกคน
ปัญญาปัญญาหนึ่งหนึ่ง
ยางออกมาฟันยางออกมา อืมทางเราแก้เกมมาไงบ้าง
ก็แก้เข่ามาเลยครับ
อืม การสอกหมดเลยวันนี้ อืม ถือว่าพอใจกับสไตล์การชกวันนี้ไหม
ผลงานพอใจครับ
อืม เป้าหมายต่อไป
ก็ต้องไปทีละก้าวทีละก้าวครับ
เดือนละเก้านะอืม เป้าหมายก็ ถือว่าวันนี้ฟอร์มดีเลย
อันนี้นัดแรกเหรอนัดแรกในรอบป่ะ
นัดแรกนัดแรก
นัดต่อไปเป็นไงว่าว่านัดต่อไปเจอใคร
คู่ระหว่างเฮอร์คิวลิสกับกับยอดยอดคิว
ดูคู่เออเฮ ยอดไอคิว ครับ
ครับ
ไฟต์นี้มีอาชีพไหม
อ่ะไม่แน่แน่แน่นอนนะครับต่อยต่อยอย่างนี้
ได้แน่นอนนะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
เออ อาถามพี่ตั้มหน่อย พอใจเพชรธงชัยไหมวันนี้
โอเคครับ วันนี้ก็ถือว่าได้ชกตามเกมที่ที่เราวางแผนไปด้วย
อืม
นะครับ ก็วันนี้ก็ก็ดีใจและก็ภูมิใจมากครับที่น้องชนะครับผม
ครับผม อ่ะเพชรธงชัยฝากอะไรแฟนมวยหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ค่ายมวยทีบีเอ็มนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำหน้าที่ในมวยรอบนี้ให้ดีที่สุด
โอเคครับผม
อ่ะรอด
นวมอย่างเดียวใช่ไหม
เอามงคลมายัง
ไอพี่เรามงคลมาไปพี่มงคลมงคล
อ่ะเป็นไงบ้างพี่
น้องสาวอ่ะ
เออน้องพะยาวใช่ไหมพอมันต้านแรงปะทะไม่ไหวใช่ไหม
มวยต้องหมุนออกมาแล้วมาชิงฟันชิงขวางยังไงอะขวางหมุนออกมาชิงฟัน
ไม่มาเลยกินแบบนี้อ่ะ
นอก.